ปัญญาดีจริงๆเนี่ยมันจะนะ มันจะพ้นทุกข์เร็วหรือพ้นทุกข์ช้า พ้นทุกข์เร็วใช่ไหมเพราะปัญญาพาพ้นทุกข์ <laughs> ปัญญาเนี่ยพาพ้นทุกข์ พ้นทุกข์เร็วคนปัญญาดี คนปัญญาไม่ดีพ้นทุกข์ช้า คนที่เนิ่นช้าในความพ้นทุกข์ หรือปฏิบัติไม่ถูกนะ เหตุเพราะอะไรเป็นหลักใหญ่นะ เหตุก็เพราะประมาทในฤทธิ์ของกิเลสว่าไม่ทุกข์หรือทุกข์น้อย หรือแก้ง่าย เนี่ยเขาคิดว่ากิเลสเนี่ยเอ้ยมันไม่ทุกข์หรอกมันทุกข์น้อยมันแก้ง่าย ว่าแล้วก็ขอเสพก่อน ใช่ไหมเลิกเมื่อไหร่ก็ได้รู้แล้ว รู้แล้ววิธีเลิกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้สบายมากรู้วิธีเลิกแล้ว ว่าแล้วก็เสพไปเรื่อยๆก่อน เสพไปเรื่อยๆเสพไปเรื่อยๆไอ้ที่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยตกลงมันจะเลิกง่ายใช่ไหมนะ ฮะ ง่ายหรือยาก ยาก ตกลงจะทุกข์น้อยใช่ไหมน่ะได้เสพสุขไปเรื่อยๆจะทุกข์น้อยใช่ไหม ฮะทุกข์น้อยหรือทุกข์มาก ทุกข์มากไม่ไปทุกข์น้อยอะไรเล่า พวกเนิ่นช้าดิจำไว้นะ พวกช้าๆนี่นะพวก นึกว่ากิเลสแก้ง่ายนี่นะ พวกเนิ่นช้าเนี่ยมันจะแก้ยากแล้วก็ทุกข์มาก จะเป็นอย่างนี้จริงๆแต่กิเลสมันก็เหตุผล นะมันก็น่าเชื่อถือจริงๆเนาะ